กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะกลับมาแล้วนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวทวนประเด็น เอส เอ็ม เอส กันก่อน อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆโค้งหักศอกแล้วนะ
เพลงนั่งเมาส์ เออโค้งสุดท้ายค่ะ <laughs> ยังไงก็รีบส่งกันมานะคะสำหรับถนนเส้นไหนที่คุณคิดว่าติดสุดๆเลยค่ะพิมพ์
ค่ะ อืม ค่ะ
บี พี ตัวใหญ่แล้วก็ส่งประเด็นนี้เข้ามาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะๆนะคะ รุ้นของรางวัลนะคะ จาก บี เอส ซีท่านละหนึ่งรางวัลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงท้ายได้ทราบกันว่า
อืม
สาม ท่านที่ได้รับของรางวัลจะเป็นใครนะคะรอรอตบมือปรบมือให้
จะเป็นใคร อืม ค่ะ บอกเลยค่ะ
นะคะ อ่ะเอาละค่ะ
ผงชูรส
ผงชูรส
อืม ที่หลายๆคนก็ชอบ
หลายๆคนชอบมากด้วย
ชอบมาก แอมยังชอบเลย
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยเคยทานผงชูรสแบบเปล่าๆอ่ะ
อุ้ย
จริงๆ คือแบบหยิบขึ้นมาทานแบบนี้เลย เป็นขนมเลย
เมื่อก่อนก็กินนะ แต่แบบไม่เข้าใจไงว่าผงชูรสมีผลมีผลร้ายอะไรอะไรเงี้ยเออ
ทานเหมือนกันค่ะ มีผลร้ายอะไรเออตอนเด็กๆไงเราจะเป็นคือแบบ
แต่ตอนนี้ไม่เลย
มันเป็นรสชาติที่แบบกลมกล่อมอ่ะมันอร่อยอ่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ
กลืนน้ำลายเลยขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ค่ะ
คุณชนิกาค่ะ จรจำรัดทวีทิพย์อาภาชื่อยาวมาก
ค่ะ อืม
นักกำหนดอาหารนะคะ สมาคมนักกำหนดอาหารค่ะ เขากล่าวมาเลยว่าผงชูรสเนี่ยละลายน้ำได้ดี แล้วก็จะมีโซเดียมแล้วก็กลูตาเมตค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งจะทำให้เพิ่มรสชาติในอาหารมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันค่ะ ต่อมรับรสในอาหารเนี่ย ในปากของเราเนี่ยก็จะรู้ทั้งรสหวาน รสเปรี้ยว รสเค็ม รสขมนะคะ จะจะค้นพบว่าต่อมรับรสอาหารของเราเนี่ยจะมีตัวกลูตาเมต receptor อยู่แล้ว นี่เขาจะมีของเขาอยู่แล้วในลิ้นของเราเนี่ยแต่ว่าทานเข้าไปเนี่ยเราจึงรับรู้แบบรสชาติของกลูตาเมตได้เนี่ยก็เพราะว่ามันไปผสมกับโซเดียมด้วย
อ๋อ ค่ะ
ตัวเกลือต่างๆนั่นเอง
อืม
ก็จึงควรให้คุณเนี่ยระวังเรื่องโซเดียมให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นผงชูรส
ค่ะ
เกลือน้ำปลา
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบพวกคนออะไรที่แบบปรุงรสต่างๆ
ค่ะผงปรุงรส
พวกนี้เนี่ยเขาจะผสมมาอยู่แล้วอืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผงชูรสมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียว มันมีประโยชน์ด้วย เขาบอกว่าให้ใช้แทนพวกน้ำปลาหรือว่าเกลือได้ สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าจะเป็นโรคความดัน
อ๋อ
ให้หลีกเลี่ยงเกลือ หลีกเลี่ยงของแบบเค็มๆน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาใส่เป็นผงชูรสแทนก็ได้ แต่ไม่ควรจะเยอะจนเกินไป
อืม ใช่ คือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอะ ไม่ใช่ว่าใส่มันทุกอย่างเลย
ค่ะ
<chuckles> จริงๆอะคนคนจะเป็นนะ
ที่บ้านเป็นเหมือนกันใส่ทุกอย่างเลย
ผงชูรสก็ใส่ เกลือก็ใส่ซอสก็ใส่
ค่ะ
หอยนาง ไอซอสหอยนางรมก็ใส่อะไรเงี้ย
เครื่องปรุงรสก็ใส่ซ้ำอีก
อืม
อร่อยครบสูตรเลยอะ
โอ้โฮ
ใส่เยอะมาก
รสจะจัดอร่อยมากแต่อันตรายมากอืม
ค่ะใช่ค่ะ อันตรายมากใช่ ค่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบทานอาหารแล้วแบบไม่ใส่ใจจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่
ทานอาหารในบ้านปลอดภัยที่สุด
อืม
เพราะว่าเราปรุงเองเราสามารถควบคุมได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ ปรุงเอง ใช่ค่ะควบคุมได้แม้กระทั่งน้ำมัน
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ใส่เลยก็ได้นะเออเป็นเหมือนกัน
อืม อืมถูกต้อง
ถ้าอย่างนุกปรุงอาหารก็คือใช้กระทะที่แบบมีคุณภาพหน่อย
ค่ะ
แล้วน้ำมันจะไม่แทบไม่ต้องใช้เลยอะ
เทฟลอน อืม
ใช้เป็นน้ำแทนก็ได้เวลาผัดผักอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็จะดีต่อสุขภาพ
อันนี้ห่วงสุขภาพของจริงเออค่ะ
จริงๆมากๆ อย่างน้ำมันเนี่ยต้องเป็นน้ำมันมะกอกบางทีอะนุกซื้อไอ้นี่เป็นสเปรย์
อืม ค่ะ
cooking spray
เหรอ
เป็นเป็นสเปรย์น้ำมันมะกอก ซึ่งมันแค่อนูเล็กๆของน้ำมัน
อืม นิดเดียวเองเออ
ใช่นะ ตามห้างสรรพสินค้ามีค่ะ
ค่ะ
อ่า ร้อยห้าสิบ จะได้แบบว่ากล่องสเปรย์ใหญ่ๆ
อืม ขวดใหญ่เลยอืม
ก็มาฉีดเคลือบกระทะแล้วค่อยทำอาหารอืม
ไม่แพงไม่แพง ค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับ เคล็ดลับ
อืมเคล็ดลับนิดนึง
<laughs> จะได้ไม่อ้วนกันนะคะ
ค่ะ
ใครที่กลัวอ้วนเอาไปเคล็ดลับนี้ไปทำได้นะคะ
ใช่แล้ว
ก็ห่างผงชูรสกันหน่อยละกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันอาจทำให้ปัญหาไมเกรน
อืม
ขึ้นด้วยนะ
ผมร่วงอันนี้ปัจจัยหลักเลย
ผมร่วง ใช่นะคะ
ค่ะ
โอ้โห บางทีเนี่ยถึงก็ปวด ปวดเมื่อยร่างกายเลยนะกินผงชูรสไปเยอะๆ
มันส่งผลต่อกระดูกด้วยนะค่ะกระดูกพรุนก็เป็น
ใช่แล้ว อืม นะคะ
ค่ะ
ก็คือเวลาไปซื้อส้มตำพวกยำต่างๆ
อืม
ต้องยืนมองแม่ค้านะ
สั่งเขาเลยสั่งได้ค่ะ
อ่า สั่งอย่างเดียวไม่พอนะแอม ต้องจ้องด้วยเพราะว่าเข้าใจ
ต้องต้อง ไม่งั้นเขาจะใส่ใช่ไหมอืม
คุณพ่อค้าแม่ค้าเขาชินมือไง
ค่ะ อ่าแล้วเขาก็กลัวว่าเราจะไม่อร่อย
อืม นั่นแหละ
อืม
บางคนนี่ไม่ยอมเลยนะ
ค่ะ
บอกไม่ใส่ผงชูรสไม่ได้ต้องใส่ผิดสูตร
เออผิดสูตร
มีเคยเจอแบบนี้ด้วยแม่ค้าวีนใส่อะ
จริงอันนี้เป็นเรื่องจริง ค่ะ
<laughs> เป็นอย่างนั้นเอาพูดกับเขาดีๆ
ก็ต้องดูกันนิดนึง
แต่ของนุกนะเขาเอาไอ้เนี่ยฝาไปปิดกล่องผงชูรสเขาเลยนะ
ค่ะ อืม
คือจะรู้จักกันไง อันนี้ทำได้เออ
อืมทำได้ใช่
นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยหลีกเลี่ยงผงชูรสไปได้อืม
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะ
อืม
ตอนนี้มาถึงโครงการดีๆกันบ้างดีกว่า จะทำให้คุณเนี่ยมีการพัฒนาในด้านของชีวิตพอเพียงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นโครงการดีๆค่ะ ที่เมื่อวานเราก็ได้พูดถึงไปแล้ว
ใช่แล้ว
นะคะโครงการพัฒนาเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ค่ะ
อ่า
โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฟรีทั้งอาหารนะคะ
ค่ะ อืม
และก็ที่พักด้วยแยกชายหญิงค่ะอืม
ค่ะ อืม ค่ะโอ้โหน่าสนุกนะไปที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะ
ใครที่สนใจก็รีบโทรมาจองได้เลย
อืม นะคะเดี๋ยวข้อมูลขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการอบรมนะคะ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า
อืม
ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
อ่า ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนั่นเอง
จังหวัดระยอง
เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม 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 แปด เก้า สี่ ค่ะใครที่สนใจเรื่องการทำ
ค่ะ
ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
อืม ค่ะ
ทำสบู่แชมพูสมุนไพร
น้ำมันไบโอดีเซล
ไบโอดีเซลนะคะ
เออ
ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
การแบบความเป็นอยู่อะ
ไปซื้อเดี๋ยวนี้แพงหมดเลยนะ
แบบพอเพียง ใช่
ยิ่งยิ่งบอกว่าโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยยิ่งราคาสูงทำเองดีกว่าค่ะไปตั้งห้าวันได้ความรู้มากมายเลยได้เพื่อนด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะอืมได้เพื่อนด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่มาอบรมให้กับคุณผู้ชมที่จะไปร่วมกันโครงการแห่งนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางเท่านั้นเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะที่จะแนะนำนะคะ
ค่ะ
อะไรต่างๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก็จะได้มีการแบบว่ารู้หลักในการใช้ชีวิตพอเพียง
ถูกต้อง
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้จำเป็นนะ
อืมถือว่าไปเที่ยวด้วยเนาะชายทะเลแบบเย็นๆกับช่วงหน้าฝน
อืม ใช่นะ แล้วดูตัวอย่างอย่างคนที่แบบว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็เริ่มจากการเริ่มต้นทำเองทั้งนั้น
ค่ะ อ่าใช่ ถูกต้องค่ะ
ด้วยการที่แบบบางคนก็ไปเข้าอบรมแล้วได้แรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมไม่ต้องเสียเงินอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
จะอาจจะทำให้คุณเป็นอย่างนั้นบ้างอีกหนึ่งคนก็ได้
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะอืม
ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่าประเด็นต่อมา
อืม
ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องโต๊ะทำงาน
ค่ะ
โต๊ะทำงานของเราเนี่ยก็มีฮวงจุ้ยนะ
นึกถึงโต๊ะทำงานตัวเองโอเค
โต๊ะทำงานตัวเองเออพยายามนึกถึงเหมือนกันว่ามันจะรกแค่ไหนอะไรอย่างงี้เออของเยอะมากโต๊ะทำงานก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่เป็นฮวงจุ้ย
เออ <chuckles> ของเยอะของเยอะเออ ค่ะ อา
เออต่างๆนานาเลยวันนี้ค่ะหยิบฮวงจุ้ยเกี่ยวกับโต๊ะทำงานเนี่ย
ค่ะ
หลากหลายราศีเลยแต่วันนี้พูดแค่ถึงราศีกันก่อนเดี๋ยวจะหยิบต่อไปพูดถึงวันจันทร์
อืม ค่อยยังชั่วยังถึงทาสีนุกนะ <chuckles> ใช่
เออ ถึงราศีนุกใช่ไหม กับราศีแรกเลยค่ะก็คือราศีเมษนั่นเองสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อืม
มีนาคมจนถึง ยี่สิบ เมษายนเขาบอกว่าสาวหรือว่าหนุ่มค่ะที่เกิดราศีเมษเนี่ยจะมีความขัดแย้งเรื่องการทำงานเนี่ยเด่นมากๆมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานเนี่ยเยอะแล้วก็บ่อยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะหาเพชรคริสตัลมาวางบนโต๊ะทำงานเพื่อสะท้อนเรื่องที่คุณเนี่ยจะหงุดหงิดแล้วก็เหนื่อยล้าออกไปหรือจะหาเทียนหอมๆเนี่ยแบบเทียนหอมระเหยอะไรอย่างเงี้ยเอามาวางก็ได้ประดับกับดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม เพชร ว้าว อืม ค่ะ อืมเป็นเทียนแบบเล็กๆเดี๋ยวนี้เขาจะมีเทียนที่แบบทำเป็นรูปดอกไม
ดูหรูหราไปประมาณนั้น ค่ะ เออรู้ปดอกไม้รูป
เป็นรูปสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
นู่นนี่นั่นแบบเยอะแยะน่ารักนะคะก็เอามาวางประดับกันได้ค่ะ
อืม เมื่อกี้คิดคริสตัลโอ๊ยหายากเอาเทียนดีกว่าเออ
หายากนะเอาเทียนดีกว่าง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ราศีต่อมาค่ะเป็นราศีพฤษภนั่นเอง ยี่สิบแปด เมษายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะอันนี้ดาวแห่งการขยับขยายเปลี่ยนแปลงเริ่มทำงานเนี่ยมากขึ้นนะคะเท่ากับคุณมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆเรื่อยๆแสดงว่าราศีนี้เป็นคนขี้เบื่อคือแบบ
อืม ค่ะ อืม
ค่อนข้างจะเปลี่ยนงานบ่อยนิดนึงค่ะไม่ค่อยได้รับความสนับสนุนเต็มที่เท่าที่ควรเขาบอกว่าให้หาภาพภูเขาค่ะมาวางไว้ที่โต๊ะทำงานให้ดูกระตุ้นการทำงานอยู่เรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าโดยการใส่เสื้อผ้าสีชมพูบ้างล่ะสีน้ำตาลก็ดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ช่วยนะคะราศีต่อไปเป็นราศีเมถุนค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน่วยงานบ่อยๆได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆคือเป็นคนคิดริเริ่มสร้างสรรค์บ่อยมากแต่ว่าดาวแห่งความขี้เกียจทำงานเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะ
อาคนช่วงนี้เลย ค่ะ อืม ค่ะ อา
ชาวราศีเมถุนค่ะเขาบอกว่าไม่ค่อยจะเป็นเจ้าระเบียบสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ให้หาโคมไฟที่แบบดูสว่างๆมาหน่อยมาประดับที่โต๊ะทำงานหรือจะเป็นแบบเอ่อเชิงเทียนแบบเก๋ๆก็ได้เออเอามาประดับไว้นิดนึงเพื่อที่จะกระตุ้นให้เราเนี่ยมีพลังของการทำงานมากขึ้นนั่นเองค่ะราศีต่อไปเป็นราศีกรกฎนั่นเองเขาบอกว่าการทำงานแบบหัวหน้าค่ะดูราบรื่นไร้คลื่นลมนี่ดูแบบว่าเหมือนแบบดูสุขุมเออชิลๆประมาณนั้นแต่ว่าได้ผลงานที่เต็มๆเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยแนะนำให้หาแบบน้ำล้นๆแบบใส่ตุ่มเล็กๆหรือจะเป็นแบบแจกันอะไรก็ได้เอามาประดับไว้หน่อยๆให้ดูเหมือนเป็นหยินเป็นหยางขัดกับตัวเองนิดนึง
ค่ะ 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 อื ม ทำงาน ชิลๆค่ะ ค่ะ อื
เอออันนี้ก็ช่วยได้อีกเช่นเคย
ม ค่ะ
ราศีสิงค์ค่ะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหา เรื่องโอกาสที่เข้ามาเกี่ยวกับงานเนี่ยเขาบอกว่ามีมากขึ้นทั้งงานนอกงานในคือได้รับจ็อบแบบหลายอย่างมากมายจนงานเนี่ยล้นแล้วก็เต็มมืออืมโดยเฉพาะใครที่แบบว่าทำกับคนต่างชาติหรือว่าภาษาเนี่ยงานจะเยอะเอามากๆให้หารูปภาพดอกไม้หรือว่าดอกทานตะวันค่ะมาประดับที่โต๊ะทำงานนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อื
อืม
ม
ราศีกันค่ะ ราศีสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนั่นเอง
ค่ะ
งานก็จะค่อนข้างยุ่ง คุณเป็นคนทำงานเก่งค่ะ เขาบอกงานก็ล้นมือบ้าง ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยให้หาแบบว่า กระจก
ค่ะ
มาตั้งไว้ที่โต๊ะเพื่อที่จะส่องแบบว่าสิ่งร้ายๆออกไปจากตัวคุณ
อืม อ๋อ
อืม แต่ที่สำคัญนุ๊ก
ค่ะ
จะหาอะไรมาประดับก็แล้วแต่อย่าทำให้โต๊ะทำงานของเรารกใช่ไหมเออมันก็จะดูฮวงจุ้ยดีเออที่ว่าง
จริงคือมันต้องมีที่ว่างที่มันจะทำให้คุณแบบว่าเออ มีวางของอะไรขึ้นเพิ่มขึ้น
เออพอแบบนั่งแล้วมันดูแบบอลังการสบายตาแบบฉันนั่งแล้วแบบสบายใจอะไรอย่างนี้
อืม เออ แต่ส่วนตัวไม่ชอบนะโล่งๆอะ
อืม
ไม่รู้ทำไม
มันดูเหมือน
<chuckles>
ไม่ working อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
แต่เขามีผลวิจัยเหมือนกันนะ
ค่ะ
บอกว่าคนที่แบบว่าโต๊ะทำงานรกอะ
อืม
จะทำงานได้ดีขึ้น
เออมันจะดูแบบว่าดูกระฉับกระเฉงตลอดเวลา
ไม่ใช่ว่าดีขึ้นแต่แบบว่า เออมัน มัน มันเหมือนมีอะไรให้เห็นตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้น
มันกระตุ้นใช่ไหม ค่ะ
อันนี้คือเป็นด้านวิทยาศาสตร์
อืม
แต่หลักของฮวงจุ้ยนี่คือจะช่วยได้นะ
อืม ใช่ประมาณนั้น
มันเป็นแบบว่าอะไรที่คุณมองแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นิดหนึ่ง ค่ะ รู้สึกสบายตาค่ะ
เออ ใช่นะคะ หรือว่าจะเป็นต้นไม้ก็ได้นะ มาประดับโต๊ะอย่างเงี้ย
ใช่ต้นไม้แจกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือช่วยเรื่องความเครียดแล้วล่ะ
ดี ค่ะ
เวลามองไปก็เออดีถ้าเกิดปลูกแล้วมันจะตายนี่คงเครียดหนักกว่าเดิม
อืม สบายตา <chuckles> คงไม่ไหวใช้นี่ไงดอกไม้ปลอมแบบนี้ก็ได้ค่ะอืม
เออได้เหมือนกันเดี๋ยวนี้ดอกไม้ปลอมที่เหมือนจริงอะเยอะมากอืมนะ
เยอะมากใช่ราคาก็ถูกด้วยนะ
ค่ะเอาติดตามกันแล้วกัน
ค่ะ
ยังเหลืออีกหลายราศีเลย
ยังเหลืออีกหลายราศีเลยวันจันทร์หยิบมาฝากแน่นอนค่ะ
ต้องติดตามกันนะคะ จะได้ปรับฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานกันนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องนึงนะคะ มาอัปเดตแฟชั่นแบบเบาสมองกันบ้างดีกว่า วันนี้วันศุกร์แล้วว่าแบบชิลๆกันหน่อยนะคะ
ค่ะ อืม เตรียมตัวไปเที่ยว
รู้จักเซเลอร์มูนไหม
รู้จักตอนเด็กๆชอบมาก
รู้จักแน่นอนแปลงร่างสลายวิญญาณเออนะ
ผมเหลืองๆเออมัดสองแกะอย่างนี้ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเวลาวาดรูปส่งครูจะวาดเป็นหน้าแบบเซเลอร์มูนนะคะ
เซเลอร์มูนอย่างเดียวค่ะ
แต่อันนี้เราพูดถึงมุมของแฟชั่นกันบ้างมีสไตลิสต์ค่ะ
อืม
เขาหัวใสมากเลย
ค่ะ
เอา character ของการ์ตูนนะ การ์ตูนในเซเลอร์มูนเนี่ย
ค่ะ
เอามาให้คนเนี่ยได้แต่งตัวจริงๆ ไม่ใช่ว่าแต่งเป็นคอสเพลย์
อืม ค่ะ
เป็นแบบว่า
ค่ะเออนึกว่าแฟชั่นเซเลอร์เซเลอร์มูนแบบแต่งคอสเพลย์
เหมือนจริงนะ อันนี้คือใส่ได้ตายในชีวิตประจำวันเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีการปรับประยุกต์อย่างไรให้เหมือนเซเลอร์มูนค่ะ
อืม ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวการ์ตูนที่คุ้นหน้าคุ้นตา
ตัวการ์ตูนที่แบบให้ดูก่อนว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้อืม
เขาก็จะแต่งตัวน่ารักนะ สีผมสีสดใสตาเป็นประกายนะแต่ว่าหลักการแต่งตัวของเขาก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเดี๋ยวผ่านไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จะได้เห็นแนว
ค่ะ
นี
อื่ ม
นี่แหละก็เป็นสไตล์เซเลอร์มูนนะเหมือนเมื่อกี้
เออ ก็เข้านะเหลืองๆดูตาโตๆค่ะ
ได้ เหมือนกับเราหยิบหยิบชุดต่างๆที่เห็นในการ์ตูนอะเอามาแบบเหมือนกับความเป็นจริง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลอกมาเป๊ะไงแต่ว่าให้มันคล้ายกับสิ่งที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันได้อันนี้ก็คือเป็นชุดนักเรียนของเขาเนาะ
เออไม่ใช่ลอกมาเป๊ะค่ะ อืม ชุดนักเรียนค่ะ
นักเรียนมัธยมของเขาก็หลากหลายสีกันไปแต่มาเป็นชุดทำงานเราได้อะ
ค่ะ อืมเอามาเป็นชุดทำงาน
อ่าดูสิ
โอ้ เหมือนนะ
นี่ได้นะ
คล้ายเลยค่ะ
เป็นสีสันเป็นเสื้อกระโปืรงกระเป๋าอะไรเงี้ยที่จะทำให้แบบเออดูก็มันแนวแบบนักศึกษาอะไรเงี้ยนะแต่ทำงานได้อืมดูน่ารักน่ารัก
อ ม ค่ะ เออดูน่ารักนะ เออประ ย้อนย้อนวัยย้อนวัยค่ะ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นชุดปฏิบัติการเขานะ
<chuckles> ปฏิบัติการ
ตอนแปลงร่างแล้วจะเป็นชุดนี้
ประมาณนี้ เออ
<laughs> ใช่แล้วคุณก็สามารถที่จะประยุกต์ได้เหมือนกัน
ค่ะ นี่เข้ากับแฟชั่นยุคนี้เลยนะเอวลอย
เอาสิ อันนี้ใส่เดินห้างได้ทั่วไป
ใช่แล้ว
แล้วเรียบๆแบบประยุกต์ได้ mix and match ไง
ค่ะ อืม
กำไรก็สวยเป็นต่างหูลายแบบหัวใจน่ารักอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
กระโปรงก็ใส่ทำงานได้เสื้อก็ทำงานได้อืม
ใช่แล้ว ค่ะ ใส่เดินเล่นก็ได้ ใส่ได้ถึงกลางคืนเลยอะ
อืม
เที่ยวต่อก็ได้
ใช่ อ้าวตัวการ์ตูนในเซเลอร์มูนก็ยังมีหน้ากากทักซิโดนะคะก็เอามาเป็นเครื่องแบบแฟชั่นของคนเราใส่ได้เหมือนกันนี่เลยอันนี้แนวผู้หญิงนะ
นี่ ทักซิโด้พระเอก ค่ะ อืม ค่ะ อื้อฮือ
อันนี้ก็เป็นสาว working woman ไปเลย
ดูเท่นะใช่ค่ะ
ใช่นะคะไม่ไม่ใช่ว่าต้องทักซิโดแต่ว่า
ใช่
หยิบสี
หยิบสีมาให้มันใกล้เคียงให้มันแมทช์กันอืม
หยิบสีมาแต่งตัว อืมนะคะก็เป็นอะไรเก๋ไก๋เก๋ไก๋มีแว่นด้วยนะน่ะ
ค่ะ ใส่แว่นตาเออ ดูเป็นผู้หญิงแบบเท่อะ
อืม
working woman ตลอดเวลา
เท่ๆ ใช่ดูเซ็กซี่นะว่าผู้หญิงแต่งตัวมิดชิดแต่แนวเนี้ยเซ็กซี่
สวยนะ ก็เอาไปใช้กันได้ เซ็กซี่จริงๆ ผู้ชายจะอยากค้นหา
อืม ใช่เป็นดูเป็นผู้หญิงเก่งอะไรเงี้ยอืมนะคะอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะผู้โชคดีกันเลยดีกว่านะว่าใครจะได้รับเครื่องสำอาง
อืม ใช่ค่ะ อืม โอ้อยากรู้แล้ว
บี เอส ซี ไปค่ะสามท่านค่ะเดี๋ยวรอการติดต่อจากทีมงานนะคะ
ค่ะ ขึ้นชื่อเลย ค่ะ มาแล้ว
อืม นี่สามท่านนะคะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ เย้ จริงๆ
<laughs>
แล้วเป็นเราสองคนเองแหละฝากหน้าม้า
โอ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่ ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ส่งมาหลากหลายคำตอบเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คัดเลือกมาเป็นผู้โชคดีประจำสัปดาห์สามท่านนะคะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม เอาไปแต่งสวยๆกันเลยค่ะ
อืมใช่แล้วนะคะแล้วท้ายนี้ยังเหลืออีกเรื่องราวนึงนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่เป็นสร้างความรู้สึกดีๆมาให้ดูกันนะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะจากโคคาโคล่าค่ะที่เรารู้จักกันดีโค้กกันนั่นแหละ
อืม ค่ะ โอ้โค้กค่ะ
แต่เขานะคะได้ทำคลิปวิดีโออยากมาแบ่งปันให้ดูจริงๆว่า
อืม
ชื่อชื่อของคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะคืออีกมุมมองหนึ่งของกล้องวงจรปิดจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม กล้องวงจรปิดในรูปแบบ
So
ดูแล้วก็ยิ้มไปนะก่อนทานอาหารเที่ยง
ดูแล้วก็ยิ้มนะ ปกติเราจะเห็นแค่แบบคนตีกัน
ค่ะ
คนยิงกัน
อืม
รถชนกัน
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่นี่คือคนช่วยเหลือกัน
อันนี้มีสารพัด มีเต้นด้วยอ่ะเออ
ใช่คนที่มีความสุขในมุมมองของกล้องวงจรปิดเงี้ยเออ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่โคคาโคล่าเขาก็ได้แบบว่าทำมาให้คนได้ดูกัน
อืม ค่ะ หยิบมาให้ชมกันนะ
ว่ามันก็มีด้านดีๆนะ
ค่ะ
ใช่ว่าจะจับภาพแต่อะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
เอออุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอย่างเดียวค่ะ
คือว่าปกติเวลาจะถ่ายอะไรดีๆได้เนี่ย เขาก็ไม่ค่อยมาถ่ายทอดกันไง ก็จะเอาแต่แบบไม่ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่อันนี้คืออีกมุมนึงที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่าสังคมก็มีอะไรดีๆนะคะอืมนะคะ
อืม ใช่แล้วอืม
ต้องขอขอบคุณวิดีโอ
ค่ะ
จากโคคาโคล่านะคะ แล้วก็ YouTube ด้วยอืม
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาพอดีเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าของเราจาก Eco Flower Indie Punkberry I Am Pie และร้านไนสุเกะค่ะ
ค่ะขอขอบคุณเครื่องสำอางสวยๆจาก บี เอส ซี ค่ะแล้วก็แต่งหน้าโดยป้ากบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในวันจันทร์เวลาเดิม สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ค่ะ
ทางช่องบางกอกชาแนลแห่งนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ซี ดี Call Center คิดถึง ซี ดี ที่นี่เบอร์เดียว